คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะก็มาติดตามนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับของ เซียนบ้านนอกนะครับเซียนบ้านนอกนะครับเนาะ นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเซียนให้มานะครับ นะบางงวดมันก็เข้าบางงวดก็หลุดเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ สูตรคำนวณนะครับเนาะ นะมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ นะก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยกันใช้วิจารณญาณในการรับชมได้ตัดซื้อกันนะครับ นะครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองนะครับเนาะให้คำแนะนำด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มาเดี๋ยวเรามาตามต่อกันมาตามกันของเซียนบ้านนอกนะครับ วันนี้ให้ได้กันตัวไหนนะครับเนาะนะครับ นะครับลาวพัฒนานะครับเซียนบ้านนอกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนบ้านนอกนะครับ อ่าสิบเอ็ดตุลาหกเจ็ดนะครับให้วิ่ง หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าหกเจ็ดแปดนะครับ เซียนบ้านนอกจะจับคู่ให้ตัวไหนกันบ้างนะครับมีกี่คู่นะครับเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ นะก็พิจารณาให้ดีนะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ เนาะแล้วก็ใช้วิจารณญาณให้เต็มที่ให้อย่างดีนะครับเนาะ นะครับไปตัดซื้อกันนะครับลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้เด้อวันนี้วันพฤหัส นะครับวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ เอฟ ซี นะครับซื้อคนเล็กละน้อยนะครับเนาะซื้อเพื่อเอาไว้ฟังนะครับเนาะ นะครับอย่าไปลงทุนอะไรกันนักกันหนานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเอารู้ได้นะครับเนาะ นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเสี่ยงเบิดนะครับมีความเสี่ยงหมดนะครับเนาะ นะครับถึงได้บอกว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเป็นความเสี่ยงทุกอย่างนะครับเนาะเพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับหก เจ็ดแปดนะครับอ่ะเลขหกดูซิว่าหกมีหกไหนกันบ้างนะครับ หก ห้า หก สี่นะครับ หกสามแล้วก็หกสองนะครับ เอฟ ซี เจ็ด ห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสองครับ แปดห้า แปดสี่ แปดสามแล้วก็แปดสองนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับมันอาจจะซ้ำตัวเก่านะครับตัวก็ไม่รู้คือกันนะครับเนาะก็เซียนให้มานะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ อ๋อยังเหลืออีกสองคู่นะครับเนาะ ห้าสี่แล้วก็ สามสองนะครับเนาะอ่ะ วันนี้นะครับเซียนนะครับของ เซียนบ้านนอกนะครับก็ให้มานะครับ วิ่งหกเจ็ดแปดนะครับมีหกห้าหกสี่หกสามหกสอง เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสอง ห้าสี่นะครับแล้วก็แปดห้าแปดสี่แปดสามแปดสองแล้วก็สามสองนะครับเนาะ นะก็ ชอบก็จัดนะครับเนาะ เพราะว่าทางแอดจะลงให้แทบทุกวันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยนะครับ นะครับฮานอยก็ปล่อยนะครับของเซียนกทมนะครับนะครับ ก็มาลาวพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนอุดร นะครับคนโคราชนะครับเซียนลำปาวแล้วก็ เซียนบ้านนอกนะครับเนาะเดี๋ยวไปตามเซียนลำปาวกันต่อนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้เลขมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะลงให้ เอฟ ซี เลยว่าครับวันนี้ แล้วก็ วันพรุ่งนี้นะครับตอนเช้านะครับเนาะสายๆนะครับเนาะ วันหวยออกก็จะเป็นของเซียนรุ่นนะครับเนาะนะครับ นะกดติดตามกันไว้นะครับเนาะเพื่อจะไม่ได้พลาดนะครับเนาะ นะครับนะผู้ใดมีแนวทางดีๆนะครับเนาะ ที่จะเอามาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ติดต่อได้ทางช่องจำนองพาม่วนนะครับนี่ครับ นะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่เขียนนะครับลงไว้ให้นี่นะครับเนาะท้ายคลิปนี่แหละครับเนาะ นะครับ เนาะก็ใช้วิจารณญาณกันแล้วกันนะครับเนาะ นะก็ เซียนก็ นะก็ให้ไว้แบบ หลายคู่อยู่นะครับเนี่ยหลายคู่นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับคนวงกลมไปให้นะครับเนาะ ห้าคู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ เอาไปพิจารณานะครับเอาไปพิจารณานะครับเพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเนาะ นะหรือว่า เอฟ ซี มีเลขเด่นๆดังๆนะครับก็เอามาจับก็เลขเด่นเพิ่นเบิ้งนะครับเนาะ นะหาเลขเด่นเพิ่นเข่ามันก็สิเข่าคือกันนะครับเข่าคือเก่านะครับเนาะ นะครับมันเป็นอยู่ที่เลขเด่นนี่แหละนะครับเนาะเลขเด่นเข้าก็เข้าคือเก่าแหละครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะหรือว่าผู้ใด นะครับ นะจะซื้อตามเซียนก็นี่แหละครับเนาะนะ ก็มีหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่แล้วก็หกสามเจ็ดสามแปดสาม หกสองเจ็ดสองแปดสองแล้วก็ห้าสี่สามสองนะครับ เอฟ ซี นะก็เซียนชอบก็หกห้าแปดห้าเจ็ดสามแปดสามแล้วก็ห้าสี่ นะครับนะก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันศุกร์นี้ นะครับตรงกับวันศุกร์เด้อนะครับศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้วันพฤหัสบดี นะครับวันที่สิบนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ นะก็ไปติดตามไปให้กำ ไปซื้อกันนะครับเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ นะของเซียนบ้านนอกนะครับเนาะ นะครับนี่ครับ ก็ ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับไม่มีผู้ใดรู้นะครับว่าว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะ ก็ให้เป็นแนวทาง นะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับเนาะชอบนะครับ เอฟ ซี ก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดไว้นะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้เด้อนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นๆนะครับของทางช่องเรานะครับเนาะ นะก็ส่วนรัฐบาลไทยนะครับเนาะก็ นะลงไปเกือบหมดแล้วนะครับเนาะมีไม่กี่เซียนนะครับเนาะเพราะว่าเป็นช่องใหม่นะครับเนาะเป็นช่องใหม่นะครับเป็นช่องใหม่ๆนะครับยังมีไม่กี่เซียนนะครับเนาะเหลือจากของ อ่าแม่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะแม่ร้อยเอ็ดนะครับยังไปทันได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะไปตามให้นะครับแล้วก็อยังตีเลข อ่าวิ่งเงินล้านนะครับเนาะเลขดับล่างตรงๆนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปตามของอยังตีอีกนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ เนาะก็เพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะครับเนาะเพราะว่ารัฐบาลไทยหรือว่ารัฐบาลลาวนะครับไม่มีเลขดับนะครับเนาะ อ่าที่ดับก็คือดับตามเซียนนะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณนะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง นะเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อนะครับสวัสดีครับ